ขอความสุขความเจริญจงมีแด่เพื่อนพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาทุกๆคน สำหรับในเรื่องของการบันทึกเสียงธรรมะ ในครั้งนี้ก็จะ ว่าด้วยเรื่องของตอบปัญหาธรรม ตอบปัญหาธรรมะในตอนที่สอง ซึ่งในตอนที่หนึ่งนั้นได้เกริ่นนำมาแล้วว่า มีญาติโยมพุทธบริษัทหลายคนพุทธศาสนิกชนหลายคน มาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับว่า ทำไมพระสงฆ์ไทย จึงมีการแต่งกายไม่เหมือนกันบทสวดแตกต่างกัน มีคำสอนครูบาอาจารย์บางกลุ่มบางวัดก็อาจจะต่างกันไป และทำไมพระสงฆ์แต่ละประเทศก็แต่งกายไม่เหมือนกัน การปฏิบัติก็มีความแตกต่างกันมากขึ้นอีกถ้าเป็นพระสงฆ์ระหว่างประเทศ คือคำถามนี้ก็เป็นคำถามมาตรฐานที่ประชาชนคนไทยผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย หรือเป็นผู้มีศรัทธาน้อยก็ตามก็มีความสงสัย จึงได้มา ไขปัญหาให้ได้รับรู้รับทราบกัน เท่าที่จะพอมีสติปัญญากำลังสามารถจะอธิบายได้ ในการตอบปัญหาธรรมในตอนที่สองนี้ ก็จะได้ต่อเนื่องมาจาก ตอนแรก ตอนแรกนั้นได้บรรยายถึงว่าความแตกต่างของทัศนคติ หรือแนวการปฏิบัติของพระสงฆ์ ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังดำรงธาตุขันธ์ ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ก็มีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย หลังจากที่พระเจ้าทรงดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วพระสงฆ์ก็มีทัศนคติในการปฏิบัติ ต่างกันมา อย่างชัดเจน จนกระทั่งเกิดเป็น สองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งเรียกว่ากลุ่มมหายาน กลุ่มที่สองเรียกว่ากลุ่มหินยาน หินยานกับมหายานนี้บุคคลที่แบ่งก็คือกลุ่มมหายานเป็นผู้แบ่ง กลุ่มมหายานนี้มีความปรารถนาที่จะ สร้างบารมีไปเรื่อยๆยังไม่ปรารถนาที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ ขอกลับมาเกิดชาติหน้าแล้วก็สร้างบารมีต่อไป สั่งสมบารมีไปสั่งสมบริวารไปมีสาวกมากขึ้นมากขึ้น เกิดชาติต่อไปจนกระทั่งบารมีเต็ม ก็ขอ ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ในชาติโน้นในอนาคต แล้วก็จะสามารถอบรมสั่งสอนบริวารได้มาก นำบริวารเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้มาก เหมือนยานพาหนะที่มีขนาดใหญ่ จึงเรียกตัวเองว่าเป็นมหายาน อันนี้คือกลุ่มแรก กลุ่มที่ยังไม่ปรารถนาที่จะได้มรรคผลในชาตินี้ต้องการในอนาคตการ แล้วก็เรียกอีกกลุ่มหนึ่งที่ ปรารถนาจะบรรลุมรรคผลนิพพานให้ได้ในชาตินี้เนี่ย ว่าเป็นหินยานก็คือยานน้อย เอาตัวเองรอดได้ นี่ความเข้าใจของเขาเขาคิดว่าเอาตัวเองรอดได้อย่างเดียวไม่สามารถนำคนอื่นรอดได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระอรหันต์เนี่ยสามารถที่จะนำคนอื่นเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้มาก แต่ว่ามันเป็นความเข้าใจของฝ่ายมหายาน ว่าเขาสามารถที่จะนำไปได้มากกว่า เขาก็เลยเรียกฝ่ายที่ปรารถนามรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนั้นว่าเป็นหินยาน คือนำคนเข้าสู่นิพพานได้น้อยกว่า ความแตกต่างตั้งแต่สมัยหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ความแตกต่างในเรื่องของมหายานและหินยานแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ฝ่ายมหายานเนี่ยปัจจุบันนี้ก็มีนับถือกันมากในแถบประเทศ ทิเบต แถบเชิงเขาหิมาลัย ประเทศภูฏานหรือว่าภูฏาน ประเทศจีน แล้วก็ บางส่วนของประเทศญี่ปุ่น เกาหลีอย่างนี้ก็นับถือฝ่ายมหายานอยู่พอสมควร โดยมักจะนับถือบรรดาพระโพธิสัตว์ต่างๆเช่นเจ้าแม่กวนอิมเป็นต้น แล้วก็พระศรีอริยเมตไตรที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตกาลอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็น ส่วนหนึ่งของฝ่ายมหายาน ที่เขาปรารถนาจะ สั่งสมบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งบารมีเต็มแล้วก็ จะได้มรรคได้ผลในชาติอนาคตกาล แล้วก็จะได้สั่งสอนแนะนำบุคคลอื่นให้บรรลุมรรคผลตาม โดยมีความเข้าใจว่าอย่างนั้นก็จะทำให้มีสาวกมากมีบริวารมากมีหมู่ชน ที่สั่งสมมาบารมีมาด้วยกันแล้วก็จะบรรลุมรรคผลในชาตินั้น ชาติอนาคตโน้นเนี่ยค่อนข้างมาก จึงเรียกตัวเองว่ามหายาน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือหินยานยานน้อย ยานน้อยนี่คือเขาหมายความว่า พระที่ปฏิบัติเพื่อให้ได้มรรคผลเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่มีความสามารถในการนำคนอื่นเข้าสู่นิพพานได้น้อย เนี่ย คนที่ ประเทศที่นับถือฝ่ายหินยานก็อย่างเช่นประเทศไทยของเรา ประเทศลาว ประเทศกัมพูชาประเทศพม่าพม่าก็มีทั้งสองส่วนทั้งมหายานหินยาน แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือที่ประเทศไทยประเทศลาวนี้ เป็นฝ่ายหินยาน ค่อนข้างมากหรือว่าเกือบทั้งหมด คำว่าหินยานเขาหมายถึงตัดช่องน้อยแต่พอตัวเอาตัวเองรอดเอาตัวเองเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ก็พอ แต่แท้จริงแล้วการเป็นพระอรหันต์หรือการเป็นพระอริยเจ้านั้น มีความสามารถ อบรมสั่งสอนชี้แนะแนวทางให้คนอื่นได้เข้าถึงธรรมะได้ไม่ใช่น้อย จะเรียกว่าน้อยนั้นไม่ถูกต้องต้องเรียกว่าสามารถอบรมสั่งสอนให้บุคคลอื่น รู้เห็นตามตนได้ไม่ใช่น้อย การมีพระอริยเจ้าการมีพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การมีพระอรหันต์ เกิดขึ้นแม้เพียง องค์เดียว สามารถมีสาวกบริวารได้นับหมื่นนับแสน อย่างเช่นวัดบางวัดครูบาอาจารย์บางรูป ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยที่เรารู้จักกันมากมาย เพียงแค่ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพียงองค์เดียว เพียงแค่ท่านเป็นพระอริยเจ้าองค์เดียว เพียงแค่ท่านเป็นผู้ทรงฌานสมาบัติทรงอิทธิฤทธิ์องค์เดียว เพียงแค่ท่านเป็นพระอรหันต์เพียงแค่องค์เดียว ทำให้มีสาวก มีพุทธศาสนิกชน ที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนา หลั่งไหลกันเข้าวัดวาอารามของท่านอย่างมากมายนับหมื่นนับแสนคน เพราะฉะนั้นคือตามความหมายของฝ่ายมหายานเนี่ย เขาตีความว่าพระสงฆ์ที่ปฏิบัติแบบไทยๆอย่างนี้เป็นหินยาน นำคนไปสู่นิพพานได้น้อย ก็อาจจะไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าพระที่ปฏิบัติดีเนี่ยถ้ามีสติปัญญาความสามารถสูงเพียงพอ สามารถแนะนำบุคคลอื่นแนะนำพุทธศาสนิกชนอื่นให้เข้าถึงธรรมะได้ ไม่ใช่น้อย แต่ก็นั่นก็เป็นความหมายของฝ่ายมหายานเขา เขาเรียกเราหินยานเราก็ว่าตามเขาไป แต่ว่าตัวเราเองไม่ได้เรียกตัวเราว่าหินยาน ประเทศไทยก็ดี ประเทศลาวก็ดี ประเทศ พม่าหรือเขมรก็ดี ก็ไม่ได้เรียกตัวเราเองว่าเป็นหินยาน แต่เรียก ชื่อแทนคณะกลุ่มของพวกเราว่า ฝ่ายเถรวาท คำว่าเถรวาทหมายถึงอะไรเถระ หมายถึงพระผู้ใหญ่ที่เป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยเจ้า วาทะก็คือการอบรมคำสอนหรือเป็นคำพูด พวกเราเรียกตัวเราเองว่าเถรวาท ไม่ใช่เรียกว่าตัวเราว่าหินยาน คำว่าหินยานนั้นเป็นคำพูดเรียกแทนตัวเราจากฝ่ายมหายาน แต่พวกเรากันเองเรียกตัวเราว่าเป็นเถรวาท หมายถึงว่ายึดถือหลักคำสอนตามแบบพระเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์ ที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ในสมัยนั้นมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่ร่วมประชุม แล้วก็รวบรวมพระธรรมพระวินัยพระสูตรรวมมาเป็นพระไตรปิฎกมีพระอรหันต์ทั้งนั้น เป็นพระมหาเถระทั้งนั้นที่ได้เคยฟังคำสอนจากพระเจ้าโดยตรงทั้งสิ้น ประเทศไทยลาวพม่าเขมรนี่ก็เรียกตัวเองว่าเถรวาท ก็คือยอมรับ คำสอนของพระเถระอรหันต์ตั้งแต่สมัยหลังพุทธกาลที่ทำสังคายนาไว้ เพราะฉะนั้นตัวเราก็ไม่เรียกตัวเราว่าหินยานแล้ว คือเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนตามแบบดั้งเดิมนั่นเอง อันนี้ก็คือความแตกต่างของ มหายานและหินยาน และหินยานก็คือเถรวาทตามที่บอกวันนี้สรุปว่าประเทศไทยของเราคือ เถรวาทผู้ปฏิบัติตามแนวทางเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระอรหันตสาวก ได้รวบรวมเอาไว้เป็นตำราพระไตรปิฎก คราวนี้ในประเทศไทยในเมื่อเป็นเถรวาทแล้วน่าจะมีแนวทางปฏิบัติแบบใด จริงๆแล้วถ้าฟังมาอย่างนี้ก็น่าจะปฏิบัติแบบเดียวกัน น่าจะใส่สีเสื้อผ้าเหมือนกัน น่าจะมีข้อวัดปฏิบัติเหมือนกัน น่าจะห่มผ้าแบบเดียวกันน่าจะสวดเหมือนกัน แต่ นั่นก็คือเพียงแค่ทฤษฎี แต่ความเป็นจริงแล้วในประเทศไทยเรา มีประชากรกว่า70ล้านคนในปัจจุบันปี 2563 นี้ มีประชากรร่วม70ล้านคน แล้วก็มีพระสงฆ์ หลายหมื่นรูป หลายแสนรูป มีวัดหลายหมื่นวัดมีพระสงฆ์หลายแสนรูป ก็มีความแตกต่างกันในเรื่องบทสวดเล็กๆน้อยๆก็ต่างกัน คำสอนบางสิ่งบางอย่างที่แต่ละครูบาอาจารย์สอนก็ต่างกัน การสวดพระปาติโมกข์ก็มีสำเนียงไม่เหมือนกันการห่มผ้าสีสันก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ทำไมพระสงฆ์จึงห่มผ้าไม่เหมือนกัน ทำไมมีข้อปฏิบัติแตกต่างกัน พระสงฆ์ไทยในขณะนี้ แบ่งออกเป็นสองนิกาย เมื่อก่อนนู้น มีพระสงฆ์ที่เป็นมหายานกับหินยาน หินยานคือพวกเราเรียกตัวเองว่าเถรวาท เถรวาทในประเทศไทยนี้แบ่งออกเป็นสอง ก็คือ มหานิกายและ ธรรมยุติกนิกาย มหานิกายแปลว่าอะไรมหานิกายก็คือ กลุ่มใหญ่ หมายถึงคณะใหญ่ บุคคลที่มี พวกมากมีสมาชิกมาก มหาเนี่ยแปลว่าใหญ่แปลว่ามาก นิกายก็คือกลุ่มคณะ กลุ่มคณะที่มีพระสงฆ์มาก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือธรรมยุติกนิกาย กลุ่มคณะที่ยึดพระธรรมวินัย เป็นตัวหลักในการปฏิบัติ ยุติที่พระธรรมวินัย กลุ่มคณะที่ยึดพระธรรมวินัยไว้เป็นเบื้องต้นและที่สุดประมาณอย่างนี้นะ ถ้าพูดอย่างนี้ก็จะบอกว่าอ้าวแล้วมหานิกายไม่ได้ยึดพระธรรมวินัยหรือ ก็เปล่ามหานิกายก็ยึดพระธรรมวินัยนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการตั้งชื่อเฉยๆสรุปว่าพระสงฆ์ไทยเถรวาทนั้นแบ่งออกเป็นสองนิกายก็คือ มหานิกายคณะใหญ่กลุ่มใหญ่ที่เป็นกลุ่มดั้งเดิม กับธรรมยุติกนิกายคณะใหม่ที่ได้ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4แห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำไมจึงต้องมีการ แบ่งออกเป็นสองนิกาย ก็ คงจะเป็นด้วยเรื่องของ ในหลวงรัชกาลที่ 4ท่านเคยบวชแล้วก็ธุดงค์ ปฏิบัติทำจาริกไปยังแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย แล้วก็ไปยังต่างประเทศใกล้เคียง ได้เห็นการปฏิบัติของพระสงฆ์แต่ละที่มีความแตกต่างกันไป พระองค์ก็ทรงคิดว่าจะ ปรารถนาให้พระสงฆ์มีการปฏิบัติที่เป็นแบบเดียวกัน คงจะเป็นอย่างนั้น แล้วคราวนี้ก็คิดว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ไม่ดี ตรงนี้น่าจะปฏิบัติแล้วดีตรงนี้อาจจะไม่ควรปฏิบัติเพราะอาจจะแตกย่อยเกินไป พระองค์อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นี่เป็นความเข้าใจส่วนตัว พระองค์ก็เลยมาเรียบเรียงดูว่า ควรจะประพฤติปฏิบัติแบบนี้น่าจะถูกต้องตามความเข้าใจของพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 4จึงได้ รวบรวมเรียบเรียง ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าออกมา จารณัยว่าควรจะปฏิบัติอย่างไร แล้วก็ตั้งกลุ่มคณะขึ้นชื่อว่าคณะธรรมยุติกนิกาย นะแล้วก็เรียกกลุ่มคณะที่ยังปฏิบัติแบบเดิมว่าเป็นมหานิกายก็คือกลุ่มใหญ่ โดยธรรมยุตนั้นก็จะใส่สีกลักสีน้ำตาล หลายๆที่ก็เป็นพระป่าแต่พระในเมืองก็มีที่เป็นธรรมยุตนะ แล้วก็อีกคณะหนึ่งคณะมหานิกายนั้นก็มักจะใส่สีส้ม บางวัดก็อาจจะใส่สีพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 9ที่มีสีน้ำตาลปนเล็กน้อย บางแห่งที่เป็นฝ่าย มหานิกายที่เป็นวัดป่าก็มีซึ่งก็ใส่สีกลักสีน้ำตาลคล้ายธรรมยุต นี่คือ ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของ ธรรมยุตและมหานิกาย ถามว่าทั้งสองนิกายนี้ใครดีกว่ากัน คำตอบคือ มหานิกาย ดีเท่ากันกับธรรมยุต ธรรมยุตดีเท่ากันกับมหานิกาย นิกายไม่มีอะไรดีกว่ากันดีหรือไม่ดีอยู่ที่พระสงฆ์ที่ปฏิบัติในนิกายนั้น
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ